กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผม Royal Adventure นะฮะเกมนี้ผมเห็นแล้วผมชอบมากเลยนะ สไตล์แบบน่ารักนะฮะแล้วเอาตัวละครลงได้หลายตัวด้วยนะฮะ ขออนุญาตตั้งชื่อก่อนนะครับผม ไป ใครที่เล่นในมือถือ น่าจะชอบนะฮะเล่นง่าย ภาพมันแบบน่ารักเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะฮะ มีสไตล์ของเราเองนะฮะ นี่ครับผม เห็นไหม แล้วเวลามันต่อสู้นะฮะมันจะเอาเพื่อนลงไปได้ด้วยนะเสริมอาวุธได้อีกนะครับผมนะ ค่อนข้างจะเป็นเกมที่ดีมากนะฮะ มีเฉพาะ Android กับ APK เท่านั้นนะครับผมเนาะเสียใจกับ iOS เช่นเดิมนะครับผมเนี่ย มันจะเป็นศัตรูตามด่านแล้วคืองาน artwork มันมีเอกลักษณ์นะครับผม เงี้ยแล้วเล่นในโปรแกรมจำลองเนี่ยมันไม่ต้องตั้งปุ่มนะฮะเห็นไหม มาถึงก็ไม่ต้องตั้งปุ่มเลยนะฮะ เฮ้ย <laughs> นี่ฮะ อ๋อมันให้หนีเข้าบ้านเหรอ ยังไงวะ โอ้โห นึกว่า จะเสร็จแล้วนี่ฮะภาพสวยมากเห็นไหม ตัวเล็กๆน่ารักนะฮะ ยังไงกบ รองเท้าอ๋อ ไม่รู้คืออะไรรองเท้า <laughs> อาศัยของตามที่มันบอกไปก่อนนะฮะ เนี่ยไปตามทางที่เขาบอกนะผมก็วิ่งเก็บของเก็บอะไรไป ไอ้รองเท้านี่มันคืออะไรวะ ผมกดแช่ตั้งนานแล้วไม่เห็นมันวิ่งทำอะไรได้เลยนะเนี่ยดูดิ เก็บของเก็บคัมภีร์ไปก่อนนะฮะ มี skill แล้ว skill แล้ว มีฮิวด้วยนะฮะ นี่ฮะโอ้โหลงเต็มหัว เนี่ยวิ่งเก็บเหรียญตามทางครับมันจะพาไปฮะ นี่ใช้ skill ลงตรงนี้ครับผม รองเท้านี่เป็นเหมือน mana เนาะ เพลินดี ภาพสวยดี น่ารักด้วยนะฮะเนี่ย ก็วิ่งตามลูกศรเลยเนาะแต่ระหว่างทางอาจจะมีอะไรบ้างนะฮะ เรียบร้อย เนี่ยมันเหมือนมี quest นะฮะ เหมือนพลังงานนะฮะเนี่ย แล้วก็กดตกลงไปนะฮะ โอ้โหดูตรงนี้ดิครับผม เข้าไปเอายังไงวะเนี่ย ถือว่าภาพสวยอยู่นะใส่หมวกไปนะฮะ งานดีมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห งานดีจะโดนแบบนี้ไม่ไหวอะ สู้ได้นะพลังเรามีอยู่นะ โอ้แต่โดนลุมยำขนาดนี้ไม่ไหววะ เอาดิ มาถอยไปตั้งหลักครับผมสับอยู่นะฮะ เลือดเราน่าจะเป็นเลือดสีเขียวนะฮะ เลือดยังเต็มหลอดอยู่นะ เดี๋ยวไปจัดการในตัวนี้ก่อนดีไหม เนี่ยไม่รู้มานามันคืออะไร ผมก็ใช้ขึ้นมานะฮะ skill ไฟก็หายไปแล้ว เอาดีครับผม เอาดีครับผม บอสแม่งโคตรดูดิพลังโคตรเยอะ เรียบร้อยนะฮะ ไป เก็บของ มีการถ้าดูวิดีโอแล้วก็จะได้ของเยอะมากขึ้นด้วยเนาะ เท่ไหม เดี๋ยวมันจะมีเล่นได้ประมาณหลายลงตัวละครได้ประมาณ 3-4 ตัว เดี๋ยวมันจะมีไม่ใช่ตัวเราตัวเดียวนะจะมีตัวอื่นด้วย นี่ได้ธนูมานะครับผม แล้วก็มาอัพนะครับผม เปิดได้อีกไหม <laughs> ทำไมมันกากจังวะ เออได้ตัวม่วงแล้วครับผมนี่ ธนูระดับ A เวนกรรม นี่ก็ตัวฟ้าโอ้โหไม่มีเผ่าอื่นเลย เรียบร้อย มีสีม่วงตัวเดียวนะฮะ อ้าวไม่สอนด้วยเหรอ อ้าวไม่สอนให้อัพด้วย นี่ต้องมานั่งอัพเองนะครับผมก็มีของให้เก็บตามด่านนะปราบศัตรูตัวไหนได้บ้างอะไรเงี้ย อัปเกรดนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ โน้ตมีเมนนวล นี่ฮะ ตัวที่เราได้อยู่ไหนเอ่ย อ๋อรับของฟรี เฮ้ยผมได้ตัวม่วงมาอยู่นะแสดงว่าได้เป็นเศษ อาวุธนะครับผม ประมาณนั้น แคมป์ storehouse นะฮะ เฮ้ยมี2ใบ นี่ไม่รู้คืออะไรเนาะ เปิดกระชา storehouse แคมป์ นี่ฮะ เราน่าจะมีตัวอื่นนะทำไมไม่มีวะ นี่ฮะเอาตัวนี้ลงไปในทีม ผมได้ม่วงมาแสดงว่าได้ม่วงมาเศษเดียวเวรกรรม อ่ะตอนนี้มีแค่นี้ก็อัพแค่นี้แหละครับผม ก็อัพไปก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นผู้ช่วยที่ดี ได้มาใหม่นะฮะ มีอะไรไหม reset ด้วยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะไม่ใช่นะฮะ training ยังไม่มีอะไรให้ awake เนาะ ระบบยังเปิดโอ้ยมีเยอะนะเนี่ยส skill ก็อ่านได้นะฮะเนี่ย training แล้วก็ awake ตัวละครอันนี้ อัพอะไรสักอย่างอันนี้ยังไม่เปิดเนาะ ไปลุยด่านต่อครับผม 1-2 นะฮะมีอะไรทำเยอะนะครับผมเกมนี้นะฮะ ตอนนี้ลงเรามีเพื่อนแค่2คนนะฮะไปต่อนะฮะ เดี๋ยวอนาคตจะมี auto ไหมเนี่ย เนี่ยผม เดี๋ยวปรับ music ออกแล้วกันนะฮะจะได้ฟังเสียงเกมด้วย ไป HFR โหมดไป ลุย เฮ้ยระเบิดโอ้โห ผมเล่นธนูนะ ให้ตัวนั้นแทง เฮ้ยเราต้องเล่นแทงดิวะ ช่วยคนก่อน เนี่ยอยู่ที่การกดตรงนี้นะฮะเนี่ย อ้าว มีโฆษณาด้วยท่าน ผมไปเลือกแบบมีโฆษณา เวนและ ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ไป มี3ตัวแล้ว วิ่งมาตามด่านที่เกมมันกำหนดให้เนาะ ถ้าอยากเก็บของก็นอกด่านก็ได้นะครับก็วิ่งไปอย่างเงี้ยนะผมวิ่ง นอกด่านหาของใส่ เนี่ย ใช้ถุงมือเนี่ยอย่าไปกดตรงนี้นะดูโฆษณา เนี่ยแล้วก็วิ่งนอกด่านไหมภาพน่ารักเนาะ แบ๊วเลยแบ๊ว นี่ใส่เสื้อสีฟ้าไปนะ นี่นอกทางก่อนก็ได้นี่อุ้ย ทันไหมเนี่ยระเบิดโอ้โห ไม่รู้จะเข้าไปเอาอะไรนะฮะ <laughs> ไม่ต้องเข้าไปอันนี้อันตรายนะฮะ นี่เล่นธนูสบายนะฮะปล่อย พวกแท้งเข้าไปจัดการเองนะฮะ ก็วิ่งเก็บของไปอย่างเงี้ยครับตามดันเจียนนะฮะไม่มีอะไรมากนะ มีของเก็บให้หมด เก็บของให้หมดก่อนนะค่อยเข้าฉากนะผม นี่ภาพก็โอเคน่ารักดี แนวไม่เหมือนใครนะฮะเล่นสบายๆแก้เซ็ง เนี่ยก็จบแล้ว นี่มันสอนแล้วนะฮะ สอนการใส่อาวุธแล้วตอนนี้ เฮ้ย นะฮะ โอ้โหเพียบเลย สายไหนมันสายไหนมันเนาะมันจะมีบอกอยู่นะ มันมีแล้วอันนี้อ่ะนี่ไม่มี อันนี้สายแท้งสายขวานนะ สายธนูเรามีไหม โอ้อย่างนี้เขายังชั่วหน่อยนะฮะ เสื้อมีแล้วนะฮะ สร้อยเข็มขัด โอเค ลุยต่อฮะดูความแรงน่าจะแรงขึ้นนะครับผม นี่มีเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งก็ลุยเลยนะฮะ นี่แต่นี้จะมี4ตัวแล้วนะฮะเอ้ยมีตัวฮิวมาเพิ่มด้วย ผมไม่รู้นะเกจมานานี่มันคือขึ้นยังไงนะแต่ว่ามันใช้ skill ได้นะฮะ บางทีมันก็หายไปเลย skill อะ เนี่ยไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงต่อนะ หรือต้องกดอันนี้ ก็เดินเล่นเดินหัวชมวิวไปนะฮะยิงศัตรู นี่มีการสั่งรวมมีการสั่งแยกด้วยเห็นไหม ใช่ไหม เนี่ยไปเป็นแผง รวมตัวกันไปเป็นแผงก็มีนะฮะกดตรงนี้สั่งแยกนะฮะมันก็จะวิ่งไปของใครของมัน แจ่มไหมท่าน อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าไล่เก็บของให้หมด ประมาณนี้ครับผม ง่ายๆเลยแต่ว่าเหมือนจะไม่มีออโต้ว่ะ มีบงมีบัฟอันนี้อะไรเปลี่ยนได้ไหม อันนี้แผนที่นะฮะ นี่ถ้าเราตกสำรวจตรงไหนก็ไปหาได้นะฮะ อันนี้ก็ position ไม่มีอะไร ประมาณนี้เลยครับผม น่าสนใจมากเกมนี้นะสำหรับ มือถือจะเล่นง่ายนะอย่างงี้ก็คอมก็ไม่ต้องตั้งปุ่มนะก็เล่นง่ายลิงก์โหลดใต้คลิปนะเหมือนเดิมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ